แป้งขนมปังนะคะ แป้งขนมปัง แป้งเค้ก แล้วก็ของแห้งอื่นๆใส่รวมกัน ผงฟู วานิลา ยีสต์ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ ใครจะร่อนก็ตามใจนะคะ ใครไม่ร่อนก็คนให้เข้ากันก็พอละ ใส่เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในเครื่องตีเลยนะคะ ส่วนน้ำ น้ำบ้านนี้อยู่ไหนคะ อ่า น้ำกับไข่ใส่ด้วยกันไปเลย ถ้าใครมีนมก็ใช้นมนะคะ ใครจะใช้นมสดก็ได้ หรือใช้น้ำก็ได้ แล้วแต่ชอบ ถ้าอยากเพิ่มต้นทุนก็ใช้นม นมสดพร้อมดื่ม ยู เอช ที นะคะ น้ำ อ่า น้ำกับไข่เนี่ยใส่ด้วยกันไปเลย น้ำเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยกรัมครับ
อ่า ใส่ลงไปไข่สองฟอง ถ้าใครจะใช้นมก็ใช้นมแทนน้ำไปเลยก็ได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอแป้งไปใส่เครื่องนะคะ ไป เอาแป้งไปใส่เครื่องกันเลยค่ะ ใส่แป้งลงไปในเครื่องเลยค่ะ มีแป้ง มีเกลือ มีน้ำตาล มียีสต์ ผงฟู วานิลา อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ เราก็เดินเครื่องเลยค่ะ อ่า เดินเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกับไข่ อ่า เทลงมาเลยค่ะ เทรวมกันเลยก็ได้นะคะ เทมาเลยลูก เดี๋ยวเราใส่ของเหลวนะคะ น้ำกับไข่ หรือถ้าใครไม่ใช้น้ำ จะใช้นมสดก็ได้ ใส่ลงไปเลย จะตัดแป้งขนาด สี่สิบ กรัมนะคะ ตัดเป็นเส้นๆ มันจะได้ตัดง่าย คำนวณได้ถูกนะคะ สี่สิบ กรัม เรียงลำดับก่อนหลังนะคะ พอตัดแป้งได้แล้วนะคะคลึงให้เนียน เรียงตามลำดับก่อนหลังนะคะ
ใช่ก็
เราตัด
We do
ใครจะทำเป็นเส้นเดียวก็ได้ แต่ถ้าใครใจเย็นก็ทำแบบครู มันจะได้เร็วขึ้น นะคะผ่าอย่างนี้ แล้วก็กลิ้งใช้มือสองข้าง ถ้าไปอย่างเงี้ยมันจะขาด เอามามือมาคู่กันขยับไปเรื่อยๆ เราจะขยับไปข้างไหนก็ได้ เอาไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พัน เอานี้มาในนี้ มันจะได้ไม่ไม่หลุดออกนะคะ ม้วนไป ม้วน
ใส่ชีสด้วย
อ่า ไปหาไส้กรอกใส่ชีส อันนี้เอาสอดไว้ใต้นี้นะคะ มันจะได้ไม่หลุด
อ๋อ
แบบนี้ นะคะ วางไว้ก่อน อันต่อไปก็เหมือนกัน คือกรีดครึ่งตรงนี้มันจะได้ทำง่ายๆนะคะ กลิ้ง ถ้าเรามาอย่างเดียว ถ้าเรามาอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันจะขาด ขยับมาทีละส่วน ทีละส่วนไปอย่างนี้
อือฮึ
อันนี้ไม่ต้องยาวมากนะคะ อันดับแรกเอาทาบไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ม้วน เพื่อให้เอาซ่อนตะเข็บมันนี่มันจะได้ไม่หลุด เอาจะเอานี้พันก็ได้ หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะคะ เอานี้สอดใต้นี้ นะคะ เอาอีกทีนะ อันนี้เรียงไว้เลย ถ้าใครกลัวติดมือนะคะ ก็ใช้เอาแป้งลูบนิดนึง ปลายไส้กรอกวางไว้ปลายแป้งนะคะ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนแป้งไป แล้วก็เอานี้เสียบไว้ใต้นี้หนีบไว้เลยหยิกไว้เลยนะคะ มันจะได้ไม่หลุด เนี่ยค่ะ แบบนี้ พอม้วนเสร็จนะคะ เราม้วนเสร็จจนครบทุกชิ้นแล้ว เราก็คลุก ชุบไข่ ไข่ทั้งฟองก็ได้ ไข่ขาวก็ได้ ถ้าเรามีไข่ขาวเหลือ เราก็ใช้ไข่ขาว หรือจะเอาไข่ทั้งฟองก็ได้ตีๆแล้วก็ชุบให้มันเปียก หรือใครไม่ใช้ไข่จะชุบน้ำก็ได้ ชุบนมก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วพอทำครบทั้งหมดแล้วเราถึงเอามาชุบไข่ คลุกเกล็ดขนมปังแล้วพักให้ขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แล้วเอาไปทอดเหมือนโดนัทปกตินะคะ ปังที่เราทำไว้รูปร่างแล้วยังไม่ได้พักนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็เอามาชุบไข่ ไข่ใส่แล้วก็ใส่ไป นะคะคลุกให้เข้ากัน ถ้าอยากได้เยอะๆจุ่มอีกก็ได้ ถ้าคนชอบเยอะๆนะ ถ้าทำขายก็กลัวเปลืองก็เอารอบเดียวก็พอ นะคะ จุ่มไป คลุก แค่นี้ ถ้าใครชอบเยอะๆจุ่มสองรอบ มันจะได้ติดๆนะคะ ให้มันห่างกันนิดหน่อย อ่า ตอนนี้ก็จุ่ม ชุบให้ทั่วนะคะ อ่า ทำเลย หลังจากที่เราคลุกเกล็ดขนมปังแล้วนะคะ เราก็พักอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอยู่ที่อุณหภูมิ อากาศแต่ละวันนะคะ ความร้อนของแต่ละวันวันไหนร้อนเยอะก็จะใช้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ ทิ้งให้ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาไปทอด ขนม ได้เวลาแล้วพองได้ที่แล้วนะคะ ทอดลงไปเลย เรียงให้แน่นเลยนะคะ มันจะได้ไม่มีพื้นที่ในการดิ้น
โอ้พี่เช็คเอา
พอมันเหลืองเราค่อยกลับ ยังพรุ่งนี้เราไปทอดต่อนู่นอีกเอาออกมา
သူ့လေးဆယ်ရှစ်နှစ်လောက်လာအောင်နှစ်ဆယ်ကျော်ပဲရှိသေးတယ်ယောက်ျားတော်မရဘူးလို့ဘယ်လိုပြောနေကျော်ကြီးလိုက်ကြားလာနော်ကလေးထွက်လာပြီသမီးတယောက်လားတယောက်တယောက်ပဲဟာကျွန်တော်လည်းငါးယောက်ရှိတယ်
นี่ล็อกไว้ไม่ให้มันหายไปไหน
ဒီကတော့လား อันนี้ผมเคยเห็น ไก่ทอด หน้าร้าน
ถ้ามือใหม่ ม้วนใช่ไหมมันน้ำหนักมันจะไม่ได้มันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวา
ยากได้ละ
ใช่ แต่ใครทำสมดุลมันก็จะ พอดี
อันนี้ไม่ได้บังเนี่ย
มันจะสวย อ่าไม่เป็นไร